ออุบุบิละห์มินะชชิยตอนิรจีมนำนบทอัตตะกอบุบทอัตตะกอบุเป็นบทมาดานิยามีสิบแปดองค์การบทนี้ได้กล่าวถึงการถวายพรแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงเกียรติความยิ่งใหญ่ของพระองค์และร่องรอยแห่งเดชานุภาพของพระองค์ได้ได้กล่าวถึงเรื่องมนุษย์ที่ศรัทธาต่อพระเจ้าของเขาและมนุษย์ที่ปฏิเสธศรัทธาและไม่ยอมรับในบุญคุณต่างๆของอัลลอฮ บทนี้ได้ยกอุทาหวานถึงเหตุการณ์ในสตวรรษก่อนๆที่ประชาชาติต่างๆในอดีตซึ่งปฏิเาสธบรรดาศาสนาทูตของอัลลอฮ์และได้รับจากการลงโทษและความหายนะอันเนื่องมาจากการปฏิเสธศรัทธาก็ตากและได้ใช้จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์และาศาสนาทูตขององค์ได้เตือนถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการผิดหลังให้กับการเรียกร้องเชิญชวนของอัลลอฮ์และได้กล่าวเตือนถึงการเป็นศัตรู ของภริยาบางคนและลูกๆบางคนเพราะพวกเขาเหล่านั้นบางครั้งได้ห้ามเขาไม่ให้ต่อสู้ดิ้นรนและอพยพไปในทางของอลลอ์บทนี้ได้จบลงด้วยการใช้ให้บริจาคในทางของอลอ์เพื่อเชิดชูศาสนาของพระองค์ให้สูงส่งและเตือนให้ระลึกถึงการตารณีและการหวงแหนเพราะส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะของผู้ศรัทธาก็คือการบริจาคในทางของอลอ์ โดยมุ่งหวังความโปรดปานของพระองค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในวนทางของอัลลอฮ์ด้วยด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอยะคลรช สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแท้ซ้องสดุดีด่ลัลลออำนาจเด็ดขาดเป็นของพระองค์การสรรเสริญเป็นของพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งพระองค์คือผู้ทรงสร้างพวกเจ้าดังนั้นในหมู่พวกเจ้าจึงมีผู้ปฏิเสธศรัทธา และในหมู่พวกเจ้ามีผู้ศรัทธาแล้วล้อสงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำขักสมาติวัลอบดัตติวาซอรุมฟอพนซอรบุมวอิลยินิลมราพระองค์ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและทรงทำให้พวกเจ้าเป็นรูปร่างและทรงทำให้มีรูปร่างสวยงามยิ่งและยังพระองค์เท่านั้นที่พวกเจ้าจะกลับไป Uh พระองค์ทรงรู้สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและทรงรู้สิ่งที่พวกเจ้าปกปิดและสิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผยแล,ล้วลอทรงรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในส่วนอ,อก ข่าวคราวของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในอดีตไม่ได้มาอย่างพวกเจ้าดอกหรือพวกเจ้าได้ลิ้มรสการลงโทษแห่งกิจกรรมของพวกเขาในโลกนี้และการลงโทษอันเจ็บปวดจะได้แก่พวกเขาในวันประโลก ذلك بأن له كانت تأتيهم ر س ل ه م بالبينات فقالوا فقالوا أبشر يهدوننا فكفر و ا و ت و ل و ا و ا س ت غ ن ى الله والله غني حميد นั่นเป็นเพราะว่าบรรดาศาสนาทูตของพวกเขาได้มาอย่างพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งแต่พวกเขาได้กล่าวว่า สามัญชนเช่นนี้กระนั้นหรือที่ชี้แนะทางให้แต่เราพวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธาและผินหลังให้แต่ล้อทรงพอเพียงจากการศรัทธาของพวกเขาเพราะลอเป็นผู้ทรงมั่งมีทรงได้รับการสรรเสริษ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวอ้างว่าพวกเขาจะไม่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่ขอสาบานต่อพระผู้อภิบาลของฉันพวกเจ้าจะถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนแล้วพวกเจ้าจะได้รับแจ้งตามที่พวกเจ้าได้ประกอบกรรมเอาไว้นั่นแหละเป็นการง่ายสำหรับอ,รอัลลอฮฺ ดังนั้นจงศรัทธาต่อลอและรอสูลของพระองค์และแสงสว่างคืออัลกุรอานซึ่งเราได้ประทานลงมาแล้วลอนั้นส่งรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำ ذلك يوم التغاب ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم ในวันที่พระองค์จะทรงรวบรวมพวกเจ้าเพื่อวันแห่งการชุมนุมนั่นคือวันแห่งชัยชนะสำหรับผู้ศรัทธาและวันขาดทุนสำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธาส่วนผู้ที่ได้ศรัทธาต่อร้อยและกระทำความดีพระองค์จะทรงลบล้างความชั่วทั้งหลายออกไปจากเขาและจะทรงให้เขาเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายเบื้องล่างนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล และนั่นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่าาส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธ,ธ,ธาและไม่เชื่อสัญญาณต่างๆของเราชนเหล่านั้นคือชาวนรกพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล แลละมััันนเป็ททาางงกบี่่่ชวชวยิไม่มีทุกภัยอันใดเกิดขึ้นเว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์และผู้ใดศรัทธ,ธาต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงเปิดหัวใจของเขาสู่แนวทางที่ถูกต้อง แล้วลอนั้นเป็นผู้ทรงรู้ทุกสิ่งและจงพักดีต่อลอและพักดีต่อรอซูลหาพวกเจ้าผินหลังให้ไม่เชื่อฟังหน้าที่ของรอซูลของเราคือการเผยแผ่อันชัดแจ้งเท่านั้นุาอ ว َعَلَى اللَّهِ َنْ يَتَوَكَّنِ อัลลอฮ์นั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้นดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายต่ออ,อัลลอฮ์เถิดยาหิวันล,ลีนะรำนูอินนมินอัวาจุม و า و ل ا د ك م عدوو ا ل ل ّ ف ش َ ش ْ ر ู و ه ม ع ن الله ن โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายแท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นมีบางคนเป็นศัตรูกับพวกเจ้าฉะนั้นจงระวังต่อพวกเขาแต่ถ้าพวกเจ้าเอาภัยและยกโทษให้แก่พวกเขาแท้จริงอลัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอาภายัยผู้ทรงเมตตาเสมอ วแท้จริงทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นเป็นเครื่องทดสอบอลัลลอฮ์นั้นนะที่พระองค์มีรางวัลนั้นยิง่งใหญ่

และผู้ใดถูกปกป้องให้พ้นจากความตรณีแห่งจิตใจของเขาชนเหล่านั้นคือผู้ประสบความสำเร็จหากพวกเจ้าให้อลั์ยืมอย่างดีแล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มมันให้แก่พวกเจ้าและจะทรงเอาภัยให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงตอบแทน แกผู้กระทำความดีทรงผ่อนผันการลงโทษผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ